สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง เข้าใจธรรม เข้าใจชีวิต ช่องธรรมะที่จะพาคุณก้าวข้ามความทุกข์ ด้วยปัญญารับความมั่งมี ด้วยใจที่ปล่อยวาง ที่นี่เราไม่สอนแค่หลักธรรม แต่เราสื่อให้คุณเข้าใจอย่างแท้จริง เพื่อนำไปใช้ในชีวิตจริงทุกวัน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องความรัก เงิน งาน ครอบครัว หรือใจที่ไม่เคยสงบ เพราะเมื่อเข้าใจธรรม คุณก็จะเข้าใจชีวิต และไม่มีวันที่ต้องทุกข์เหมือนเดิมอีกต่อไป ฝากกดติดตาม กดไลค์ และแบ่งปันแสงธรรม ให้คนที่คุณรักด้วย เรามารับธรรม รับทรัพย์ไปด้วยกันค่ะ สำหรับวันนี้นั้น ฟังปู่นะ ถ้าอยากให้เขาเลิกจองเวร จงทำสิ่งนี้ไม่นานเขาจะเปิดทางโชคลาภให้ลองมาติดตาม รับชมกันดูนะคะ และหากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ขอฝากกดไลค์ กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางเราด้วยนะคะ หลวงปู่ดู่พรหมปัญโย ท่านได้เคยบอกไว้ว่า เราเหลือเวลาอีกไม่นานแล้ว รีบพากันปฏิบัติเพื่อจะได้ไว้เป็นที่พึ่งในภายหน้า ข้าจะคอยช่วยศรัทธาข้าจริงนับถือข้าจริงแกคิดถึงข้า ข้าก็คิดถึงแก ไม่คิดถึงข้า ข้าก็คิดถึงแก ข้าอยู่ใกล้ๆแกจำไว้ หลวงปู่ท่านเคยสอนว่า ผู้ที่มาทำบุญที่วัดบางครั้งมาคนเดียว มาหลายคนหรือมาเป็นครอบครัว บางท่านมีศรัทธามากทำบุญอย่างสม่ำเสมอ แต่เกิดอุปสรรคจากสามี หรือภรรยาหรือพ่อแม่ไม่เห็นดีด้วย บางคนถึงกับออกปากว่า พระมีเฉพาะที่วัดสแกหรือไง เจ้าอาวาสยังหนุ่มใช่ไหม ลอยสันพันเรื่องที่หยิบยกขึ้นมาผู้ที่ต้องการทำบุญ จึงเกิดความไม่สบายใจเพราะต้องการให้เขาเหล่านั้น ได้รับกุศลไปด้วย จึงมาเรียนถามความเห็นจากหลวงปู่ ซึ่งท่านก็ได้ตอบไปว่า คนที่เข้าใจก็เห็นด้วย คนไม่เข้าใจก็ไม่เห็นด้วย เอาอย่างนี้พอทำบุญหลายๆ ครั้ง รวมเป็นครั้งเดียว ไปบอกให้เขาโมทนาสาว่าฉันไปทำบุญมา ขอให้โมทนาด้วย ในตอนนั้นก็มีลูกศิษย์ท่านหนึ่งถามขึ้นมาว่า ถ้าต้องการให้ผู้ที่ไม่สนใจมาทางเดียวกันควรจะทำอย่างไรดีเจ้าขา หลวงปู่ท่านก็ได้ตอบไปว่า พอเวลาทำบุญก็ให้บุญกับเขา เรียกไก่ทิพย์เขามารับบุญเขาเรียกว่าให้บุญใน หรือให้ทางใน นานไปเขาก็เปลี่ยนไปเอง หรือเราจะให้กับคนอื่นที่เขาโกรธเรา อาฆาตพยาบาทตัวเราก็ได้ หลวงปู่ยังได้โยงไปถึงการให้บุญกับผู้อื่นอีกโดย หลวงปู่ท่านบอกว่า บุญเป็นของดีเราให้ใครก็ได้ไม่ว่าเจ้านาย ลูกน้องหรือคนที่เราจะติดต่อขอความช่วยเหลือ มันได้ทั้งนั้น บุญคือความสบายใจ การสร้างบุญโดยการให้ด้วยจิตใจที่เมตตาคือเป็นคนกล่อมเกลาจิตใจไปในตัวและเป็นการปฏิบัติธรรมอีกอย่างหนึ่งด้วย และทุกครั้งที่เราทำบุญ หลวงปู่ท่านเน้นย้ำว่า ให้เราทำการอธิษฐานด้วยนะ แต่ไม่ต้องอธิษฐานยืดยาวนะ เพราะคนส่วนใหญ่เวลาทำบุญก็มักจะอธิษฐานว่า ขอให้รวย ขอให้สุขภาพแข็งแรง ขอให้ได้เลื่อนตำแหน่งหรืออื่นๆ อีกมากมาย แต่ที่จริงแล้วมันมีคำอธิษฐานที่ง่าย สั้น ครบวงจร และเป็นประโยชน์ครบถ้วนมาก โดยหลวงปู่ดู่พรหมปัญโญ
ท่านเคยสอนเรื่องนี้ไว้ว่า เวลาทำบุญให้อธิษฐานสั้นๆไปเลยว่า ขอให้พบแต่ความดี ไม่มีความทุกข์ นิพพานัง ปัจจโย โหตุ เพราะคำว่าความดีนั้น รวมครบหมดทั้งรวย สุขภาพดี มียศ ตำแหน่ง มีคนรักและเมตตา และอื่นๆอีกมากมาย ส่วนความทุกข์ทุกข์นั้นก็หมายถึง ตัดสิ่งไม่ดีออกไปทุกอย่าง ไม่มีทุกข์ ไม่มีโรคภัย ไม่มีอุปสรรค ไม่มีศัตรูอย่างนี้เป็นต้น ที่สำคัญก็คือการพบแต่ความดีนั้นสำคัญมากนะ ดังนั้นเวลาทำบุญคราใด อธิษฐานง่ายๆก็ได้เช่นกันนะ จำไว้ให้ดีทุกครั้งที่ทำบุญให้อธิษฐานว่า ขอให้พบแต่ความดี ไม่มีความทุกข์ นิพพานัง ปัจจโย โหตุ เพราะถึงแม้เราจะขอพรจนร่ำรวยได้จริง แต่ถ้าไม่มีความดี เงินนั้นก็อาจเอาไปเล่นพนัน ไปซื้อยาบ้า สุดท้ายพากันไปนรก และแม้นมียศตำแหน่ง แต่ถ้าปราศจากความดี ก็อาจเอาตำแหน่งนี้ไปข่มเหงรังแกผู้อื่น คดโกงประเทศชาติ ก็มีนรกเป็นที่ไป หรือแม้แต่จะมีคนรักคนเมตตา แต่หากเราไม่ดี เราก็อาจจะกลายเป็นคนเจ้าชู้ หลอกคนอื่นให้รัก คนนั้นให้หลง สุดท้ายก็ทะเลาะตบตีกัน และไปนรกกันทั้งหมู่ การขอให้พบความดีนั้นจึงถือเป็นพรอันสำคัญที่สุด เพราะผู้ที่ได้ทำความดีต้องมีปัญญาพอที่จะรู้ว่า ความดีมีประโยชน์เช่นใด ดังนั้นเมื่อมีปัญหา แม้นจะเกิดมาจนก็ใช้ปัญญาหาเงินจนรวยได้ แม้นจะเกิดมาต้อยต่ำก็ใช้ปัญญาทำงานหายัดตำแหน่งมาได้ไม่ยาก หรือแม้แต่จะเกิดมาไม่มีใครรัก แต่หากมีปัญญารู้จักพูดจา ใครก็หันมารักได้ ที่สำคัญคือเมื่อมีปัญญา ก็ให้รู้ว่าความชั่วไม่มีประโยชน์และไม่ควร ความดีมีแต่ประโยชน์และควรทำ ดังนั้นจึงเป็นผู้มีความสุขทางโลกนี้และโลกหน้า มีแต่สุคติเป็นที่ไป ใครอยู่ใกล้ก็มีความสุข ส่วนคำว่านิพพานังปัจจโยโหตุ ที่โบราณอาจารย์ท่านให้อธิษฐานแบบนี้ก็แปลว่า จงเป็นผลวัดปัจจัยแก่การเข้าถึงนิพพาน เพราะชีวิตในสังสารวัฏอันยาวไกลนี้ มันแสนอันตราย ด้วยอวิชชาที่ครอบงำสรรพสัตว์ทั้งหลาย ทำให้ชีวิตหลงผิดไปทำผิดพลาด จึงต้องมีคำอธิษฐานนี้กำกับไว้เสมอนะ เพื่อที่จะทำให้เราพ้นทุกข์ได้อย่างแท้จริง หลวงปู่ท่านอธิษฐานไว้ว่า ผู้ใดที่เคยสร้างบุญสร้างกุศลมากับข้า เคยเป็นศิษย์เป็นอาจารย์ เป็นลูกเป็นหลานสร้างบุญกุศลกับข้ามา แม้ในชาตินี้ไม่ได้พบสังขารธรรมของข้า แต่พอพบเห็นหลักธรรมคำสอนของข้าแล้ว เกิดศรัทธา คนผู้นั้นแหละ เคยสร้างบุญสร้างกุศลมากับข้า เคยเป็นศิษย์เป็นอาจารย์ เป็นลูกเป็นหลานของข้า ขอให้ตั้งใจปฏิบัติธรรมะ ภาวนา ไตรสรณคม
พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ เวลาเหลืออีกไม่นานแล้ว รีบพากันปฏิบัติ เพื่อจะได้ไว้เป็นที่พึ่งในภายหน้า ข้าจะคอยช่วยศรัทธาข้าจริง นับถือข้าจริง แกคิดถึงข้า ข้าคิดถึงแก ไม่คิดถึงข้า ข้าก็คิดถึงแก ข้าอยู่ใกล้ๆ แกจำไว้ โอวาทธรรมคำสอนจากหลวงปู่ดูพรหมปัญโย ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ ขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านผู้บังเกิดจิตศรัทธา จากการได้ฟังเรื่องราวธรรมะในวันนี้ และขอขอบคุณท่านผู้ฟังทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมช่องเรา ทางเราหวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับท่านผู้ฟังนะคะ ขอบพระคุณจากใจที่ท่านได้เปิดใจรับฟังธรรมะจากช่องเข้าใจธรรมเข้าใจชีวิตในวันนี้ ขออานุสงส์แห่งการรับฟังธรรมจงส่งผลให้ชีวิตของท่านหลุดพ้นจากทุกข์ พบแต่ความสุขใจ คิดสิ่งใดขอให้สมปรารถนา มีเงินใช้ไม่ขาดมือ มีทองไม่ขาดใจ รับทรัพย์มั่งมีสีสุข ทั้งทางโลกและทางธรรม หากธรรมะนี้มีประโยชน์ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อร่วมกันส่งต่อแสงธรรม ให้ถึงใจคนที่คุณรักด้วย และพบกันใหม่ในคลิปหน้า ขอความสงบเย็นจงมีแด่ทุกท่าน ขอบพระคุณค่ะ